ผู้ชมมากันที่ข่าวนี้นะคะ ต้องบอกว่าเห็นภาพข่าวแล้วตกอกตกใจ
ค่ะ
ผู้ชมเพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุของอดีตดาราดังพี่ดาชฎาพรคุณผู้ชมจำได้ไหมคุณปี
คุณปี
ศีรษะมาคุณผู้ชมสมัยเด็กๆดิฉันดูละครเป็นละครแบบว่าแนวสยองขวัญน่ะที่แบบว่าต้องเอาผ้าพันคอ
อ๋อ น่ากลัว ค่ะ สยองขวัญแบบวิทยาศาสตร์ด้วยเออ
แบบนี้คือนางเอกแบบว่าโดนตัดคอแล้วก็ต้องเอาผ้าพันคอไว้ตลอดคุณปีมาแล้วค่ะพี่ดาชฎาพรเนี่ยเป็นอดีตนางเอกดังนะคะแล้วก็มีผลงานต่างๆมากมายหลายคนจำหน้าได้แกรถคว่ำค่ะตกร่องเกาะกลางที่จังหวัดชลบุรีเห็นภาพข่าวแล้วโอ้โหตกใจเลยค่ะคุณผู้ชมดูภาพเอานะคะรถยนต์ที่พี่ดาขับมาเนี่ยพลิกคว่ำไปที่ร่องกลางถนนค่ะสภาพรถก็ตีลังกาแบบนี้ไปเลยค่ะอันนี้คือพลิกกลับมาแล้วคือตอนแรกที่เห็นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ สวยเนาะ ค่ะ ค่ะ มันหงายขึ้นมาล้อชี้ฟ้าเลยใช่ไหมนี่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 
โอ้ ใช่เนี่ย คือแบบนี้คุณผู้ชมยังกระหนังเพราะว่ามันพลิกคว่ำแบบขับมาปุ้ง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 พังแบบนี้เลยอะค่ะซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีค่ะพี่ดาเนี่ยกำลังขับรถเบนซ์สีขาวทะเบียนนะคะเลข2กไก่ลลิง2223ค่ะเพื่อที่จะเดินทางไปทำธุระที่จังหวัดจันทบุรีค่ะคือข้อมูลตรงนี้จุดเกิดเหตุอ่ะมันเป็นทางถนนที่กำลังทำทางลาดยางคุณผู้ชมนะแล้วก็จะแบบว่ามันลื่นนะคะยังไม่ได้ตีเส้นข้างค่ะพี่ดาแกเลยมองไม่เห็นว่าแกไปช่วงเช้า
เออ อุ้ยตายแล้ว ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วจู่ๆรถก็เกิดถลายอ่ะแกก็ตกใจอ่ะคุณผู้ชมตามภาพที่เห็นอ่ะตกร่องกลางถนนไป
ค่ะ คนไม่ชินพื้นที่อะเนาะ
อ๋อแล้วรถก็ไปชนเข้าที่กอหญ้าแล้วก็กองดินค่ะมารู้ตัวอีกทีเหมือนในหนังเลยแกบอก
ยังไงยังไง
มันพลิกสภาพก็คือรถหงายแล้วอ่ะ
อันนี้เสื้อขาวนี่แกนี่ยังโอ๊ยอุ๊ยยังโอเคไหมเนี่ย
โอ้ โอเคแกมึนๆนิดหน่อยอ่ะคือรถพลิกตะแคงกลางร่องกลางถนนเลยนะคะแล้วก็มีคนมาช่วยนำออกตามภาพที่เห็นค่ะพี่ดาก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าวที่ไปช่วยนะคะบอกว่าก็มีอาการเจ็บปวดบริเวณที่คิ้วซ้ายเจ็บแน่นหน้าอกแล้วก็ปอดช้ำด้วยปากมีเลือดออกด้วยนะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ก็ได้นำส่งโรงพยาบาลเพื่อเช็คร่างกายเบื้องต้นนะคะทราบว่าปลอดภัยแล้วค่ะและตัวพี่ดาเองก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวที่จุดเกิดเหตุว่าเดี๋ยวไปฟังนาทีสุดระทึกจากพี่แกหน่อยนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ตาปิด มันไม่มีเหตุอะไรเลยนะที่ มันจะ แบบว่า มันจะเกิดขึ้นน่ะถนนโค้งก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีแต่มัน
ครับ
ก็ไปเลยอ่ะ
ครับผม
มารู้ตัวอีกทีก็คือตอนมันกระแทก ซ้ายขวาแล้วมันไม่หยุดอ่ะกระแทกซ้ายขวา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 แต่ก็มีสติตลอดทุกการกระแทกก็มีสติตลอดว่า ก็ จะหยุดเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยจะหยุดเมื่อไหร่จะตายไหมลักษณะของการ บอบช้ำมานะ
ครับ
บอบช้ำมันก็คือช้ำปอด ตาปิด
ครับ
เลือดออกนะตอนนี้ก็เช็คคอไว้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวพี่คงไป double check อีกทีนึง
ครับ
เพราะว่าที่นี่ก็
เบื้องต้น
ใช่
ก็โล่งอกนะคะพี่ดาปลอดภัยแล้วก็หลายคนคิดถึงผลงานการแสดงของพี่ดานะคะหนูเนี่ยเป็นขวัญใจเลยชอบมากคุณปีศีสามานแล้วก็อีกหลายเรื่องเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะยังสวยอยู่มากๆเลยนะคะเอาคุณผู้ชมคะพี่ดาแกฟาดเคราะห์ไปแล้วคุณผู้ชมก็มาฟังเรื่องราวดีๆกันบ้างดีกว่านะของผู้ชายอบอุ่นคนนี้กันหน่อยพี่ก้องสหรัฐค่ะแค่พูดชื่อก็อมยิ้มมุมปากได้เลยนะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ล่าสุดนี้นะเห็นแกเตรียมจะมาจัดคอนเสิร์ตระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุแผ่นดินไหวนั่นเองค่ะ
อื ม
ซึ่งทุกครั้งนะคะที่มีงานบุญหรือว่างานคอนเสิร์ตเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าพี่ก้องเนี่ยมักจะเป็นโต้โผอยู่บ่อยครั้งเลยได้ฉายาใหม่มาด้วยนะบอกว่านักร้องใจบุญพี่ก้องบอกมาเลยว่าแล้วแต่แฟนๆจะเรียกค่ะเอาที่สบายใจก็แล้วกันไอ้เรื่องของการจัดงานคอนเสิร์ตนี่นะพี่ก้องบอกว่าจะช่วยเหลือพี่น้องที่โดนแผ่นดินไหวที่เมียนมาที่สาหัสมากๆเลยก็จะมีการระดมความคิดร่วมกับเพื่อนๆจัดคอนเสิร์ตการกุศลขึ้นวันที่ 28 เมษายนที่จะถึงนี้ค่ะรายได้ทั้งหมดจะช่วยเหลือให้กับผู้ประสบภัยทั้งฝั่งไทยบ้านเราแล้วก็ประเทศเมียนมานะคะเดี๋ยวไปฟังพี่ก้องสหรัฐสุดหล่อเล่าถึงความตั้งใจของโปรเจกต์ครั้งนี้กันหน่อยค่ะ
ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมัน ถ้าเราช่วยได้ก็ช่วยแหละ นะมันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรสำหรับเรามาก ก็เลยโอเคกับ UNHCR แล้วก็ชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆศิลปินมาช่วยกันเล่นคอนเสิร์ตเพื่อหารายได้ให้กับ UNHCR แล้วก็นำไปช่วยพม่าที่เดือดร้อนอยู่ตอนนี้ เขาก็เพื่อนบ้านเราอ่ะเนาะเขาก็ คนเหมือนกันนะเพื่อนบ้านเราเองก็จัดคอนเสิร์ตในประเทศไทยผมจะจัดขึ้นในวันที่ 28 เมษายนที่จะถึงนี่นะครับแล้วก็ จะมีการ live streaming ผ่านช่องทางต่างๆของโซเชียลของผมเองคือจริงๆแล้วผมมองในมุมว่า สิ่งที่เราทำอ่ะเราไม่ได้เหนื่อยอะไรมากไงเราไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากผมก็แค่ไปเล่นดนตรีเราก็แค่สละเวลาส่วนหนึ่งไปเล่นดนตรี ชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเล่นดนตรีแล้วถ้ามันจะได้เงินมาสักก้อนหนึ่งไปช่วย ชาวพม่าที่เดือดร้อนอย่างแสนสาหัสตอนนี้มันก็ดีนะมันก็ช่วยๆกันอ่ะ
เป็นไอเดียที่ดีนะคะ
ใช่ค่ะและอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆค่ะพี่ก้องสหรัฐล่าสุดเลยเนี่ยนะคุณผู้ชมแกได้ถูกคัดเลือกจากหอภาพยนตร์องค์การมหาชนให้เป็นดวงดาวที่205ค่ะประทับรอยมือรอยเท้าบนลานดาราภาพยนตร์ลานนี้เขาจะยกย่องศิลปินแล้วก็เชิดชูเกียรติแก่ดาราภาพยนตร์ไทยนั่นเองค่ะซึ่งพี่ก้องก็บอกความรู้สึกให้ฟังว่าเป็นเกียรติแล้วก็ภูมิใจดีใจมากๆในฐานะของการเป็นนักแสดงค่ะอุ้ยหล่อมาก
ค่ะ โอ้แล้วก็เป็นพระเอกเจ้าบทบาทนะคะยาวนานมากนะคะเช่นเดียวกับดาราสาวที่เราจะเล่าต่อไปนี้แต่ก่อนจะไปเล่าข่าว
ค่ะ ยังไงคะ